สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับตอนนี้เวลา 11 โมง นะครับผมเวทีโอ้ เรียบร้อยนะครับ อากาศเย็นสบายดี มาครับคืนนี้ สนุกกันแน่นอนครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับไม่น่าเชื่อ ว่าจะเร็วขนาดนี้ ดำมากเลยช่วงนี้ โอ้โหสีเหลืองอลาม งามตา สุดยอดสุดยอด โอ้ไม่กินหรอกไอเต็ม ผู้ใด บ่ กำลัง สั่งเสื้อให้นักดนตรีอยู่ครับ อุ้ยนะ ดีใจภูมิใจนะครับที่ทำเสื้อมาให้ทีมงานนะครับ โอ้โห ถ่ายรูปคู่เลยพอดีเลยทุกคนยืนอยู่
เดี๋ยวเอาออกก่อนรอข้าคนห้วย
เอาออกก่อน ขอให้วันนี้ร้านแตกนะครับทุกคนมา เอา ยกโป้ไอ้ผู้หมวดเลยหมวดเลย เอาหนึ่งสองสาม ร้านแตกแน่นอนวันนี้
สาธุสมพรปากครับ
อีหลีเสื้อคอยโรด วันนี้วันอะไรพฤหัส
พฤหัส
ค่อยละปากว่าซักทิศมันคือดอกว่าแต่ละดาคน
เดี๋ยว
ยอดครับ
30 มกราเจอกันวัดบันตุน
อยู่ใส่ อ๋อ
อารัน
โอ้อารันคุณ
ไปพ่อกันอยู่อารัน
ครับผม ไปบุกบ้านผู้หมวดมาแล้วเมื่อกี้ไปกินข้าวมาแล้ว
มันเอามาไม่ได้นะ
สังกะสีออมกว้างๆเนื้อมันแรงต้องบดมันจังบ่ได้ยับ
แม่น
พยาบาลเคยสิ พักผ่อนในเรื่องสิถ่ายแต่คลิปไลฟ์ โอ้ยลมเย็นสบายดีแท้ โอ้ย เจหนุ่ยขึ้นได้ใส่เสื้องามแต่ว่าสแต็กหลายนั่นล่ะ เอาสีดำบ่ว่าบัดนี้ มันจังบ่ดำเนาะหน่วย หน่วย เอาสีดำบ่บัดนี้มันจังบ่ดำ
ปีใหม่ปีใหม่แล้วปีใหม่เอาอีกพวกละสอง
ใจแล้วเนาะ แต่ว่าท่านได้จ่ายเงินเพิ่นเลย ว่าท่านได้จ่ายเงินเพิ่น
เอารวมๆกันพูด300
อัน
บ่ทันได้
หน่วย เสือว่าท่านได้จ่ายเงินเพิ่นได้ผู้ละ200พ่อ <laughs> เออเออเออ
ผู้ใดแก่ผู้ละ200
เออพี่เบียร์จะแจกคนละ 200
ว้า ขอบคุณ
เออพี่เบียร์จะให้คนละ200
ใครมาพาใจดอก
เออ
ปวด
200กับ3,200มาหลายดอก
เออ แอนเบียร์จะจ่ายนะครับ กล้าบ่
ข่อยคือคนอยากแต่ว่าใจ
อืม
ผม
เฮ็ดให้พ่อเบิ่งไหมนะ พ่อนั่งลงสอนอีพ่อนะ ไม่เกี่ยวจะบาป
พอผมไปหาจริงอ่ะ เวลาจะสิโรคจิตก็ต้องไปตั้งก่อน
นี่หยัง
แคทวอล์กเกินแคทวอล์กบ่เนี่ย
คาชวอล์ก
ใช่คนของโอ้ยมีอะไรผลเลย
แคทวอล์กกันใจมัน
ฮะ
ลิง
มีอะไรอีกแล้ว
ใช้แชทแตก
ไม่ว่าจะไปนอนได้ไหม ของกินเยอะแยะเลยครับวันนี้นะครับ ของกินเยอะแยะเลยวันนี้นะครับ ยอดอะ โอ้ย เด้น้องผมคนลบกินเหล้า ผมมาไว้ใส่ตาสะสม ทะเบียน รถคันนี้สวย ท่านบาท งาม โอ้ยบ่เบิ่งเจ้าของ
ก็รถตู้
ตัวลำโพงนี่บ่ รักกันก่อนที่มันจะเกิดอะไร ตอนนี้แม่ก็ยังอยู่ลอย พี่น้องครับอย่าลืมมาเมืองน้ำกันครับมาแรงตลาด นัด คลองถมเรือบินนะครับผมคลองถมเรือบินตลาดนัดเรือบิน บางพลีนะครับบางพลี จบคลิปนี้ก็จะไปนอนสัก2 ชั่วโมงครับพี่น้องครับไม่ไหวแล้ว เพิ่งนอนได้2-3 ชั่วโมงครับ นอนก่อนนะครับขอนอนก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องครับ รอบนี้รอบปัจจุบันเนาะ
ครับ
โอเคได้มั้ย
ดีบ่ฮ้อนบ่หนาว
มาจากกันแล้วลงไฟบ่บัดนี้
แม่น
บ่าย 3พุ่น
ไปพุ่นแล้วพุ่นแล้ว
แล้วก็แล้วเนาะ อ่ะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม